ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างสงบสุขใจเย็นๆทุกวันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี หรือรู้เท่าทันความเป็นไปของชีวิตนะครับว่ามันจะมีบางอย่างแหละที่เรารู้สึกไม่ถูกใจ แต่ถ้าเราไม่ให้ค่ากับมันมากเกินไป สิ่งนั้นก็จะไม่มีอิทธิพลกับใจเรา ผู้สูงอายุก็มีสิทธิ์จะเป็นซึมเศร้าได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอาจจะมาจาก สองสามปัจจัยยกตัวอย่างเช่นเนาะ คนคนหนึ่งเคยเป็นคนที่แบบถูกนับหน้าถือตา เคยทำงานแล้วมีความสามารถเนี่ยฮะผู้คนเคารพนับถือ พอจุดหนึ่งที่ถึงวัยเกษียณหรือจุดที่เขาแบบเริ่มอ่อนแรงไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิมแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะรับรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าน้อยลงอ่ะหรืออีกอย่างที่สำคัญก็คือว่าในวัยสูงอายุอะครับ เรามักจะพบว่า เพื่อนๆร่วมรุ่นของเราค่อยๆทยอยจากไป บางทีการที่เราเป็นผู้สูงอายุเราต้องค่อยๆรับรู้ว่าแต่ละคนค่อยๆทยอยจากโลกนี้ไปอะครับมันก็เป็นความเศร้าได้เหมือนกัน เพราะงั้นตรงเนี้ยมันเป็นสภาพที่ ขึ้นอยู่กับว่าตัวผู้สูงอายุคนนั้นมีการเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองในวัยบั้นปลายยังไงบ้างแต่อย่างไรก็ตามพอถึงจุดนั้นนะครับสุดท้ายเราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องค่อยๆทำความคุ้นเคยกับโลกใบใหม่ในจุดที่เราอยู่ในจุดที่เสื่อมถอยแล้วของชีวิตก็ค่อยๆปรับใจกันไปครับ สมมุติถ้าพูดถึงเชิงร่างกายเนาะผมมองว่าการได้แบบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรามีความสุขกินอิ่มนอนหลับออกกำลังกายแข็งแรงไม่ทำอะไรที่หักโหมอันนี้คือทางกายกินอาหารครบถ้วนเนี่ยครับพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเรามันแข็งแรงถูกไหมฮะแต่นี่เรื่องที่สำคัญมากๆคือพูดถึงซึมเศร้าเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาที่จิตใจแล้วถ้าเราใช้ชีวิตอย่างสงบสุขใจเย็นๆทุกวันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็มีความละเอียดหรือรู้เท่าทันความเป็นไปของชีวิตนะครับว่ามันจะมีบางอย่างแหละที่เรารู้สึกไม่ถูกใจแต่ถ้าเราไม่ให้ค่ากับมันมากเกินไปไม่มัวไปหมกมุ่นหรือยึดติดกับมันมากเกินไปพอเราปล่อยวางได้เร็วครับเราก็จะไม่ถูกโยกหรือสั่นคลอนด้วยสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็จะไม่มีอิทธิพลกับใจเราพอสิ่งนั้นไม่มีอิทธิพลกับใจเราเราก็จะห่างออกมาจากแนวโน้มหรือความเป็นไปได้ที่เราจะกลายเป็นซึมเศร้าครับ ต้องบอกว่าในสภาพสังคมบ้านเราเนี่ยการศึกษาไม่ค่อยได้มีจุดที่คล้ายๆแนะนำ ให้ผู้คนได้รู้จักว่าอะไรคือจิตแพทย์อะไรคือนักจิตวิทยาและจิตวิทยาสำคัญกับชีวิตยังไงและจิตวิทยามันมีขอบเขตความกว้างอยู่ในชีวิตเรามากน้อยแค่ไหนทีนี้พอทุกคนขาดความรู้ตรงนี้ในระบบการศึกษาครับมันเลยกลายเป็นว่าก็จะเห็นแค่ภาพจำว่าละครมันว่าอย่างนี้อย่างที่สองคือพอคนไม่รู้จักครับ คนเรามักจะกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จักหรือบางทีก็จะมีการเชื่อมโยงไปว่าเฮ้ยนักจิตวิทยาสามารถอ่านใจคนได้ <laughs> นักจิตวิทยาโน้มน้าวใจคนได้ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นมายาคติที่ไม่ได้ถูกต้องนะครับศาสตร์จิตวิทยาจริงมันกว้างขวางมากแล้วก็จิตวิทยาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังมันจำเป็นกับการเข้าใจชีวิตและการใช้ชีวิตมากๆ การที่คนคนหนึ่งจะเป็นซึมเศร้าไม่ว่าจะมาจากโรคจากภาวะจะมีแนวคิดถูกไม่ถูกอะไรก็ตามแน่นอนเขามีความทุกข์ครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมชีวิตอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องประเมินแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรไหมที่เราพอจะเอื้อเฟื้อ เพื่อให้คนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าพวกนี้เขาสามารถคลี่คลายปัญหาในชีวิตเขาได้เพราะว่าซึมเศร้าพวกนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถคลี่คลายและหายได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวเขาได้รับการช่วยเหลือแบบไหนถ้าได้รับการช่วยเหลือประคับประคองที่ถูกต้องอาการพวกนี้ก็สามารถหายไปได้หรืออีกนัยยะหนึ่งสมมุติถ้าเกิดเป็นคนซึมเศร้าที่อาจจะมีความคุ้นเคยที่จะใช้ซึมเศร้าเป็นเครื่องมือในการต่อรองหรือเรียกร้องบางอย่าง ถ้าเราเกิดตามตรงนี้เขามากเกินไปอาจจะกลายเป็นว่าเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขายังคงคล้ายๆเรียกร้องอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ไม่ได้แก้ไขตัวเองก็ได้ครับ